ลูกสาวพ่อ เข้ามาสิลูก หืม พ่อเชื่อในตัวเอเลนาอยู่แล้ว องค์หญิงของเราไม่มีทางจะตัดขาดความสัมพันธ์กับพ่อหรอกนะแต่ก็ไม่นึกเลยว่าจะแอบเตรียมการทำเรื่องน่าภาคภูมิใจแบบนี้ด้วย
เออ หนูไม่ค่อยเข้าใจว่าหมายถึง
ไม่ต้องปิดพ่ออีกต่อไปก็ได้ ดูนี่สิ เรียนเข้าเซเบส ก่อนหน้านี้ผมได้ปฏิเสธการขอแต่งงานอย่างกระทันหันจากเลดี้เอเลนาจึงรู้สึกเป็นกังวลอย่างยิ่งว่าจะพูดจาแรงเกินไปใส่เลดี้โดยไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าครับ แม้จะไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้น แต่ผมหวังว่าการบริหารกลุ่มการค้าของตระกูลเขาจะยังคงดำเนินต่อไป และผมสัญญาว่าจะชดเชยเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้อย่างเหมาะสมครับ
หวังว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นคำขอโทษสินะคะเนี่ย
แม้จะเป็นการค้าขายที่ขาดทุนมาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยโอกาสนี้คงจะได้เห็นกำไรก้อนโตสักที พ่อคนนี้ไม่รู้ความคิดของลูก เลยทำตัวเอาแต่ใจตัวเองไปแล้วสินะ ฮะ เออเอาแต่ใจตัวเอง จริงๆเลยนะลูกสาวของเราเป็นเหมือนกับเครื่องรางนำโชคไม่มีผิด แล้วก็เรื่องที่แกล้งทำเป็นไม่ลงรอยกับลาลิสนั่นเป็นเพราะลูกรู้ว่ามีสายลับของดยุกอยู่ในบ้านของพวกเราใช่ไหมล่ะ
เออ ไม่ใช่สักหน่อย
พ่อรู้สึกเศร้ามากทุกครั้งที่มองห้องโล่งๆของลูก ก็เลยจัดการไปหมดแล้ว ลูกไม่ต้องห่วงหรอกนะ
แหมขอบคุณนะคะท่านพ่อ
รู้จักช่วยเหลือภารกิจในครอบครัวซะด้วย ลูกโตแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ในฐานะของคนเป็นพ่อช่างน่าภูมิใจจริงๆ แต่ถึงยังไงก็อย่าหลอกพ่อสิหืม
ค่ะ เออ ท่านพ่อช่างเป็นคนดีมากมายจริงๆค่ะ ฉันมาสวมร่างอยู่ในนิยายเรื่องไหนกันคะ
ฉันบอกแล้วไง ต่อให้ท่านพี่ไปแดนเหนือก็ไม่มีประโยชน์
งั้นก็น่าจะห้ามกันหน่อยสิ
มาถึงขั้นนี้แล้วจะพูดไปเพื่อ ก็ท่านพี่บอกว่าต้องไปแดนเหนือให้ได้ก็เลยมาขอให้ช่วยนี่
เออ ดูจากสถานการณ์แล้วสรุปก็คือลาเลียสช่วยเหลือเรื่องทุกข์ใจของพี่สาว และวิธีการช่วยเหลือที่ว่าก็คือ แกล้งทำเหมือนพี่น้องทะเลาะกันอย่างรุนแรง แล้วบอกว่าไม่สามารถอยู่บ้านหลังเดียวกันกับเอเลนาได้ เลยส่งไปยังแดนเหนือ
คนอย่างเธอน่ะมันน่าอับอายขายหน้าเกินกว่าที่จะเรียกว่าเป็นพี่สาวของฉัน
แต่เพราะการแสดงดูไม่เป็นธรรมชาติเกินไป เขาเลยมองออก
ยังไงก็รีบยกห้องแต่งตัวให้ฉันเร็วๆเลย พี่บอกว่าจะให้ถ้าฉันช่วยนี่นา
ห้องแต่งตัวไม่ได้เด็ดขาด เรื่องนั้นเป็นโมฆะก็ความแตกทันทีเพราะเธอนี่นา
ไหนท่านพี่บอกว่าให้ด่ากราดทันทีเลยจะได้ดูไม่หลงลอยกันไง
ฉันพูดตอนไหนมีหลักฐานหรอ
โอ๊ยหงุดหงิดชะมัด
<laughs> ตอนแรกก็กลัวนะแต่พอเห็นแบบนี้แล้วก็เหมือนเป็นน้องจริงๆจะไปไหนนะไปเอาหนังสือรับรองงั้นหรอ
เอ้ยฉันเกลียดท่านพี่จริงๆ
โดยปกติแล้วน้องสาวในนิยายโรแมนต์แฟนตาซีจะเป็นผู้ช่วยเหลือหรือนางร้ายแหมแหมลาเลียสของเรางอนเหรอจ๊ะ
เอ้ยทำอะไรเนี่ยขนลุกชะมัด
แต่เด็กแบบนี้คงไม่มีทางเป็นนางร้ายหรอกงั้นสิ่งที่น้องสาวผู้ช่วยเหลือจะต้องทำต่อจากนี้ก็คือลาเลียสฉันมีเรื่องจะขอร้องน่ะแหมแหมหายโกรธเธอช่วงเย็นฮาเมลจะมาที่นี่เพราะงั้นช่วยเลือกชุดด้วยกันได้ไหม
ฮะ จู่ๆทำไมเหรอในที่สุดก็คิดจะตอบรับความรู้สึกของเซอร์ฮาเมล
อะความรู้สึกของฮาเมลเปรยเรื่องความรักอย่างแจ่มแจ้งแบบนี้เลยฉันควรจะรู้ตั้งแต่ตอนที่เขาส่งจดหมายมาขอเยี่ยมเยือนมาหาทันทีที่ได้ยินข่าวว่าฉันกลับมาแล้ว
อืมแค่เรื่องเสื้อผ้าน่ะฉันจะช่วยก็แล้วกันแต่ท่านพี่ใส่ใจเรื่องเสื้อฮาเมลด้วยเหรอผิดคาดเลยฮะ
ยายน้องคนนี้นี่แล้วฮาเมลไม่ดีตรงไหน
เปล่าอะชุดนี้น่าจะเหมาะนะลองใส่ชุดนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวจะลองเลือกให้ชุดอื่นด้วย
อะอืมหืมดูความจริงจังนั่นสิอันที่จริงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรพิเศษเลยแต่เธอใส่ใจอยู่นะเนี่ย
สีฟ้าน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะ
ทั้งที่บ่นอุบอิบแต่ก็ทำให้ทุกอย่างที่ขอให้ช่วยนี่นา
อะอันนี้ของท่านพี่เหรอ
อะไร
นี่นะ
คริสตัลเอเลนาในต้นฉบับใส่เอาไว้เหรอดูเหมือนจะเป็นของสำคัญอืมของฉันเองอย่าไปแตะต้องโดยไม่จำเป็นดีกว่า
คุณหนูคะเสื้อฮาเมลมาถึงแล้วค่ะ
อืมอืมฉันจะไปเดี๋ยว
ท่านพี่ท่านพี่คิดจะลองคบหาดูใจกับเสื้อฮาเมลจริงๆเหรอ
ทำไมเอาแต่ถามอยู่ได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะตอนนี้เหลือแค่เรื่องที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นฮาเมลเพื่อนสมัยเด็กและแอบรักเอเลนาเป็นเวลานานแต่บทที่กำหนดไว้คือเอเลนาเมินเฉยต่อความรู้สึกของเขานี่คือคุณสมบัติของพระรองอย่างไร้ที่ติเลยนี่มันเหมาะสุดๆกับฉันที่ปกติเป็นโรคแพ้ทรงพระรองผู้แสนอ่อนโยนในตอนนั้นฮาเมล
สวัสดีเอเลนา เดินทางกลับมาจากแดนเหนืออย่างราบรื่นไหม
ว่าฮาเมลไม่ได้จัดว่าหล่อเหลาอะไรขนาดนั้น
ทำไมวันนี้ใส่ชุดสวยจัง แถมไม่เรียกฉันว่าลุงหมีอีกต่างหาก
พวกเราอายุเท่ากันนี่ แล้วจะให้ฉันเรียกว่าลุงหมีไปจนถึงเมื่อไหร่ล่ะ
ฮ่าฮ่า ฉันได้ยินข่าวลือว่าเธอรู้จักโตกับเขาแล้ว แต่เธอเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเกินไปหน่อยไหมเนี่ย
สับสนจัง ทำไมเบลถึงได้เอ่ยชมฮาเมลมากถึงขนาดนั้น เขาก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นผู้ชายซอมอนะ แต่มีบางอย่างที่ยังดูขัดขาด นี่เป็นคำบรรยายที่จะไม่มีทางใช้กับพระเอกนิยายโรแมนต์แฟนตาซีอย่างเด็ดขาดเลย
ถ้าให้ฉายาว่าลุงหมี งั้นเจ้าของร่างก็คงไม่ได้มองเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่หรือไง
เพราะเขาดูต่างจากที่คิดเอาไว้หรือเปล่านะ ถึงไม่รู้สึกดึงดูดใจเลยสักนิด
เอเลนา อืม ไปเดินเล่นกันสักหน่อยไหม นานๆทีฉันนึกอยากเดินชมรอบๆคฤหาสน์ของตระกูลเขาน่ะ
เออเอางั้นเหรอ
อืม ไปกันเถอะ
มือของเขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อืม พอจะเข้าใจเหตุผลที่เบลชมขึ้นมาบ้างแล้ว เขาหุ่นดีจริงๆ อุ๊ยตายเซอร์ฮาเมลหุ่นดีชะมัดเลย
อยากสัมผัสแผ่นหลังของเขาสักครั้งจริงๆ
ถึงขั้นที่พูดเรื่องแบบนี้ให้ได้ยินกันเลยทีเดียว แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ถ้าจับมาขัดเกลาสักนิด จู่ๆ เขาอาจจะกลายเป็นอัศวินที่ดูสง่างามขึ้นมาก็ได้
เอเลนา อันที่จริงฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอก็เลยขอเจอน่ะ ที่จริงแล้วฉัน
ในที่สุดฉันก็เจอพระเอกของฉันแล้ว อืม ฉันเองก็ชอบ
เข้าสมัครหน่วยรักษาการณ์ของแดนตะวันตกไปแล้วน่ะ